ท่าน
มดกัด
จ้ะเลยไปถากไปทำตรงนั้นพระท่านมายืนรอตรงนั้น โอ้ยบุญ พูดอยู่เมื่อคืนนี้
ขยับมาอีกนิดใกล้ๆอ่าโยมมาอยู่นี่ฝั่งนี้หรือว่าอยู่ผู้ชายนี่ก็ได้ใกล้ๆกันสองคนนี่สองตายายนะ
จ้ะ จ้ะ
เอามันมีลูกสาว
เออไม่เป็นไร
เออ
เออเอียงเอียงไปนิดเออ
โอ้ยดีใจจังเลย
สองตายาย อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้ยเลยนะเนี่ย
หกสิบ
ขาไม่ไหวเลยจ้ะ
หกแล้ว
ฮะ
หก
หกสิบหก
หกโอ้ยเหมือนฝันเลยอะ
หกสิบหก อ๋อ
ดีใจจังเลย
ขาก็นั่งงอ
ขอกราบท่านอีกเถอะค่ะ
อืมอืมอ่าโอเคแล้ว
ดีใจ ไม่นึกว่าจะเจอเลยจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไร บุญมาวาสนาพาก็นำส่ง
จ้ะ
บางอย่างมันไม่ใช่เป็นเรื่องเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องของบุญ
พูดกับเขาอยู่เมื่อคืนนะโอ้ยท่านไม่มาทางบ้านเราบ้างหรือ
ตกลงตกลง ตกลงก็มาเนาะ
ครับ
เหมือนฝันเลยอะ
แล้วทำอะไรกันตอนนี้เมื่อกี้ทำอะไรนะ
ปัดเลาะทาง
พระมาบิณฑบาตแล้วมดกัดขาท่านจ้ะแล้วมันรก โยมจะไปนั่งคอยตรงนั้นจะนั่งแบบนี้ไม่ได้ยกเวลายกขึ้นหัว นั่งขามันนั่งไม่ได้
ก็เลยไปไปปลุกหรือไปปัดเมื่อกี้
ไปถากหญ้าให้มันเตียนแล้วมันคงแดดร้อนคงจะหนีไปที่อื่นจ้ะ
อ๋อ วัด อยู่แถวนี้เหรอ
จ้ะ
วัดมันบึง
ดีใจจังเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ อาชีพอะไรอยู่ตอนนี้ทำ
ทำไร่จ้ะไร่ก็นิดเดียวจะมีแค่เลาะบ้านนิดเดียว
อ๋อมีไร่นิดเดียว
จ้ะ
ขยับเข้าไปเหนือกันเนี่ย
โอ้ย
ทำไร่
ดีใจ
และนี่ก็เดินกงเก่งกงเก่งแล้วเนาะ
โอ้เพิ่งจะหัดเดินใหม่ครับ
วันพระก็ไปจำศีลอยู่วัดจ้ะ
ฮะ นี่ถ้าเกิดวัยรุ่นท้าต่อยสู้ไหมเนี่ย บอกบอกจะเตะเพราะเตะหงายหลังเองเลยบอก
เฮ้ย
นั่งก็เพียบยังนั่งไม่ได้เลยครับ
ดีใจอะ
ไม่เป็นไรเอาตามสะดวก
ไม่น้ำมาให้ท่าน
แล้ว ได้รักษาศีลบ้างไหม
ลุกไม่ไหว จ้าไปทุกวันพระจ้า
อ๋อ
โยมเข้ามาสิบกว่าปีแล้วจ้าเขาเพิ่งไปสองปีแค่นี้จ้ะ
สามปี
สองสามปีแล้วจ้ะ
ดีกำไรชีวิต
จ้า
จริงๆถ้าคนเราเข้าใจสัจธรรมนะ ชีวิต เลี้ยงให้ยากก็ยาก
จ้า
เลี้ยงให้ง่ายก็ง่ายอยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรเป็นตัวปรุงแต่งชีวิต ถ้าเราใช้คำว่าความฟุ้งเฟ้อนะ
ครับ
จ้า
มันก็จะเห่อเหินไปเรื่อยเหินไปเรื่อยเห่อไปเรื่อย
ก็โยมก็ไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไรจ้ะก็กินผักกินหญ้าพอได้
นั่นแหละ แต่ ถ้าเรา อยู่แบบ ไม่ฟุ้งเฟ้อเราก็อยู่ตามอัตภาพ
จ้ะ
ที่เรามีอยู่
จ้ะ
นี่แหละคือสิ่งที่น่าอยู่ที่สุดชีวิตที่ลงตัวคือเราอยู่แบบ
โยมฝันไปไหมเนี่ย
เราไม่ เรา เราเราอยู่แบบลงตัว อย่างอย่างอย่างตมาก็ สบายลงตัว
จ้ะ
ไม่ ไม่สร้างเรื่องอะไรขึ้นมาให้เป็นเรื่องต้องมาปวดหัว
จ้านี่ก็ นี่ก็ไม่เคยมีอะไรจ้ะ
แล้วก็ไม่ไม่หาเหตุอะไร ทำให้มันเป็นทุกข์ขึ้นมา
จ้ะ
เพราะว่าสุขทุกข์ตอนนี้รู้แล้วอยู่ที่ใจแล้ว
จ้ะใช่
แล้วก็
สวรรค์อยู่ที่อก
ลำบากหรือสบายก็อยู่ที่ว่าเราอยู่ทางกายเราเนี่ยก็จะ
จ้ะ
ลำบากกับสบายคือร่างกาย
จ้ะ
สุขทุกข์คือจิตใจ ถ้าเราเข้าใจมันนะ แต่มาว่า คนกำลังเข้าใจผิดเยอะว่าต้องรวยมากๆถึงจะมีความสุข แต่มาก็เพิ่งเจอโยมที่มีฐานะ เขาก็มีปัญหาของเขาโยม
จ้ะ
ไม่ใช่มาเขาว่านั่งยิ้ม <laughs> ถ้าเจ้าคุณผมสุขมากเลยผมมีเงินผมรวยเนี่ยผมมีทุกอย่างแล้วผมมีความสุขเหลือเกิน ไม่มีใครพูดอย่างนี้เลย
ยายก็ไม่โยมก็ไม่มีอะไรจะทำได้นิดหน่อยๆก็พอได้อยู่กินไปวันๆ พอได้ซื้อข้าวซื้อของไปวัดตอนเช้าก็ใส่บาตร ก็อยู่กันสองตายายอย่างนี้แหละจ้ะทำไร่จ้ะ
ก็ อาชีพก็คือ ทำไร่นะก็ก็แก๊กๆไปเนาะ
ครับ
จ้ะ
อาศัยว่าทุกอย่างมันไม่ต้องใช้ซื้อ
จ้ะไม่ได้ซื้อจะปลูกกินเองจ้ะ
ก็ซื้อเป็นบางอย่างที่เราไม่มี
ซื้อซื้อของไม่มี
แม้กระทั่งดอกไม้ก็ปลูกไว้เวลาไปวัดเวลาอะไรก็ไม่ต้องซื้อเขาจ้ะ ดีใจอะ
อ้าว งั้นก็เอา
ดีใจจังเลย
ข้าวมาสัก แปดลูกนะเดี๋ยวแบ่งกันเอาข้าวแปดลูกแล้ว อาหารมาชุด เอาเอาเอาไข่มาสองชุดนะปลากระป๋องมาสองชุด
ฝันไปไหมพ่อมึง
ไม่ได้ฝัน
อยากเจอท่านพูดอยู่เมื่อคืนเนี้ยอยากเจอท่านท่านไม่มาทางบ้านเรามั้งเนาะ ถ้าท่านมาท่านคงไม่มาถึงบ้านเราเนาะ
บุญมีวาสนานำพา
สาธุจ้ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ไม่ดีใจเท่าเห็น หลวงพ่อหรอกจ้ะ
ก็ดีแล้วเจอเจอเนื้อนาบุญ
จ้ะ
ครับ
จะเจอท่านอีกไหมคะเนี่ย
เจอเนื้อนาบุญเราก็เป็นมงคลชีวิต เป็นมงคล พระพุทธเจ้าบอกแล้ว สิ่งที่เป็นมงคลเอตัมมังคลมุตตมัง การได้เห็นสมณะก็เป็นมงคล
จ้ะ
สมณานัญจะทัสนังเอตัมมังคลมุตตมัง การได้เห็น
บางครั้งก็ขึ้นไปสวดมนต์กันที่ปลายเขาไว้เนี่ยจ้ะจะมีถ้ำพระใหญ่อยู่ หลวงพ่อท่านจะพาขึ้นไปสวด โอ้ยดีใจมากพูดอะไรไม่ค่อยจะออกเลย
ดีแล้ว ก็ทำต่อไปความดี
จ้า
ทำแล้วก็ได้เราเองนะโยม
จ้าก็ว่าดีขึ้นเนี่ยตั้งแต่โยมเข้าวัดมาเขาก็เข้ามา ก็ถึงเรามีนิดมีหน่อยเราก็พออยู่พอกินไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเขามากจ้า
ก็ต่อไปก็แค่ดูแลสุขภาพถ้าอายุมากขึ้นก็
จ้า จ้า
เดี๋ยวหูตาเริ่มจะฝ้าฟางเนาะ
ครับ
ขนาดฟันเองเคยเคี้ยวอะไรได้เดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังแล้วเนาะ
จ้า
เพราะมันเคี้ยวมันไม่เหมือนมันวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นกรอบแกรบเดี๋ยวนี้ กลัวมันจะสะท้อนก๊อก แตก
โยมดีใจมากเลยค่ะ
ดีแล้ว
ฝันที่เป็นจริงฝันเมื่อคืนเนี่ย ดูในโทรศัพท์แล้วก็ดูท่านจะมาทางบ้านเราไหมเนาะ
สุดท้ายก็มาเนาะ
จ้า
อ่าอ่า
ดีใจค่ะ
ดีแล้ว ก็ไหว้พระปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปตามที่แนะนำไปใน
จ้า จ้า จ้าก็
ใน YouTube ในในเฟซนั่นแหละนะที่เราดู
จ้า
เอาเอาเสื้อไป คงเอาปัจจัยให้โยมไว้สักสามพันไป
ขอบคุณทุกคนค่ะ
อาจารย์
ไปทำบุญตักบาตรจะได้
ดีใจจังเลย
ร่วมทานบารมีด้วย
ยายอะ ถุง
ก็เอาใส่
เอาเอา
เสื้อนะคะ
บาตรทุกวันนะจ้า
เอาดูเสื้อนะ
เอาถุงกับเสื้อ
ขอบคุณก็
เออ
ของเขาเสื้อแขนยาวค่ะ
ค่ะขอบคุณก็ ยังเห็นรูปคนที่ถ่ายรูปอยู่เลยในโทรศัพท์อะ โอ้ยดีใจเหลือเกิน
ตานครช่วยหนึ่งพันครับ
อ่าเลยไปเป็นสี่พันนะ
สาธุจ้า
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านเจ้าคุณนะครับครับนะครับ
จ้า
เอาไป
ที่ร้องไห้ไม่ได้เสียใจนะจ๊ะดีใจจ้า
ถ้าโยมร้องไห้เพราะเสียใจอาตมาจะรีบลุกเดินกลับเลยบอกมานั่งแล้วโยมยิ่งเสียใจ
ไม่ไม่จ้าไม่จ้า ไม่จ้าเพราะไม่นึกว่าฝันจะเป็นจริงจ้า
ดีแล้ว
ไม่นึกเลยว่าจะเห็นตัวของท่าน
ดีนะบอกนี่ท่านมาตัวเป็นๆใช่ไหมบอกเป็นๆอยู่โยม โอเค อ้าว
ดีใจจังจ้า
เอาแล้วนะเดี๋ยวจะเดินทางต่ออีก
จ้า
อ่ะดีละ ทำดีต่อ
ค่ะ
บุญจะรักษาเรานะพุทโธไปพุทโธ
ขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณทุกคนจ้า
พุทโธไป
โอ้ยฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ไม่นึกเลยว่าจะเห็นท่านนะ
อ่ะไป เดี๋ยวเขานั่นกัน ครอบครัวเดียวกัน ฮะครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวให้ อืม อ่าไป แล้วเด็กได้ขนมไหมยังฮะ ฮะ
พี่น้องกันเขาเป็นพี่น้องกัน
เหรอ สี่ลูกไม่ใช่สิบเอ็ด ก็แบ่งกัน นึกว่าครอบครัวอยู่ตรงกัน สั่งสมบุญนำสุขมาให้ โยมเขาปลื้มปิติ ปิติปราโมทย์ คนมีศีล อ้าว
เมื่อไหร่จะเจอท่านอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ โอ้ยครั้งเดียวนี้เป็นมงคลแล้วพอแล้ว <laughs> ต่อไปก็อยู่ในใจพอแล้วนั่นแหละ
จ้า
อยู่ในใจสุดยอดแล้ว สุดยอด
ไม่เชื่อตัวเองเลยว่าเห็นท่านเนี่ย
อ๋อ ศรัทธามีปาฏิหาริย์ก็มีเอง เออเอานะไปละ เออไปโยมเขา เขาเรียกบูชาคุณพระรัตนตรัย ก็เป็นกุศลของโยม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นผลติดตัว ทั้งชั่วและดี ไป ก็ขอเจริญพรเนาะญาติโยมเนาะเท่านี้ก่อนนะ